ถ่ายทอดสดกรีฑาไทยรอบชิงชนะเลิศอชก 2022 วันที่ 3 ตุลาคม 66 จับตาบิวภูริพลลงสนาม ดูกรีฑาไทยรอบชิงเหรียญทองเอเชียนเกม 2022 วันที่ 3 ตุลาคม ถ่ายทอดสดกรีฑาไทยรอบชิงเหรียญทองเอเชียนเกม 2022 ผ่าน AIS Play ถ่ายทอดสด Workpoint 23 ถ่ายทอดสด PPTVH 36 ถ่ายทอดสดและไทย PBS ถ่ายทอดสด หลังจากไร้ชื่อบิวภูริพลลงสนามแข่งวิ่งผลัด 4x100 เมตรชายรอบคัดเลือกเอเชียนเกม 2022 จากอาการบาดเจ็บโดยพลตำรวจตรีสุภวณัฐ อาริยมงคลหัวหน้าผู้ฝึกสอนกรีฑาทีมชาติไทยได้เผยว่า ทางทีมงานสตาฟโค้ชได้ตัดสินใจให้บิวภูริพลพักเนื่องจากมีอาการตึงบริเวณกล้ามเนื้อขา ตั้งแต่การแข่งขันวิ่ง 200 เมตรรอบคัดเลือกจึงอยากให้เขาถนอมร่างกายไว้ลงแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ยืนยันในรอบชิงเหรียญทองบิวภูริพลจะได้ลงสนามช่วยทีมอย่างแน่นอนโดยการแข่งขันวิ่งผลัด 4x100 เมตรแต่ละประเทศส่งชื่อนักกีฬาได้ 6 คนตัวจริง 4 คนสำรอง 2 คนโดยในรอบชิงชนะเลิศ ฝ่ายจัดการแข่งขันระบุให้ส่งชื่อก่อนแข่งขัน 1-2 ชั่วโมงซึ่งบิวภูริพลบุญสอน แม้ว่าจะไม่มีชื่อในรอบคัดเลือกแต่เขายังมีโอกาสลงแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศได้ตามกฎ สำหรับโปรแกรมกรีฑาไทยรอบชิงชนะเลิศวันที่ 3 ตุลาคม 66 เวลา 19:10 น.พุ่งแหลนหญิงรอบชิงชนะเลิศเวลา 19:25 น.วิ่ง 800 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ เวลา 20:05 น.วิ่ง 4x100 เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศ เวลา 20:25 น.วิ่ง 4x100 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ ส่งใจเชียร์และชมสดถ่ายทอดสดกรีฑาไทยรอบชิงชนะเลิศวันที่ 3 ตุลาคมนี้เวลา 19:10 น.เป็นต้นไปผ่าน AIS Play ถ่ายทอดสด Workpoint 23 ถ่ายทอดสด PPTVH 36 ถ่ายทอดสดและไทย PBS ถ่ายทอดสด